วันหยุดยาวมาอีกแล้ว ใครมี plan มาเที่ยวลำปางบ้างเฟิร์นจะมาแชร์พิกัดร้านอาหารสไตล์ครอบครัวที่ชอบที่สุดในตอนนี้ นี่เลยร้านแกงหอมเมนูเขาหลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรืออาหาร อย่างเมนูนี้ส้มเกี้ยงเสาวรสม็อกเทล อร่อยสดชื่นมากๆ นอกจากนี้เฟิร์นยังสั่ง Earl Grey ยูสุกับ honey ruby ด้วย ตัว Earl Grey ยูสุเนี่ยชากับส้มเขาเข้ากันมากๆ หรือใครชอบความสดชื่นแบบซ่าๆเนี่ยเฟิร์นก็แนะนำให้สั่ง ruby honey จะเป็นน้ำทับทิมกับเลมอนที่ดองไว้ 5 วันอ๋อร้านนี้เขามีดนตรีสดด้วยระหว่างรออาหารมาเสิร์ฟแล้วก็ฟังเพลงเพลินๆ อาหารของที่นี่เขาจะใช้วัตถุดิบที่หาได้ในลำปาง อย่างเช่นเห็ดหอมปางมะโอที่เป็นเกษตรอินทรีย์ แค่ดูหน้าตาอาหารก็น่าอร่อยแล้ว แต่กินเข้าไปคืออร่อยยิ่งกว่า รสชาติร้านนี้ทำถึงมากเข้มข้นทุกจาน ถ้าคนภาคอื่นที่ยังไม่เคยกินฮังเลแล้วได้มาเที่ยวร้านนี้เนี่ยเฟิร์นแนะนำให้สั่งมากๆ จะเป็นการเปิดประสบการณ์การกินแกงฮังเลครั้งแรกที่น่าจดจำสุดๆ แล้วร้านแกงหอมเนี่ยเขายังเปิดช่วงเช้าอีกด้วยจะเป็น feel คาเฟ่ ร้านนี้สามารถไปสร้างคอนเทนต์ด้วยการแต่งหน้าเค้กได้นะ ทั้งหมดนี้เซ็ตละ 185 บาท แล้วเห็นเค้กสวยๆน่ารักแบบนี้คิดว่าจะไม่อร่อยใช่ไหมล่ะ คิดผิดซะแล้วเพราะว่ามันอร่อยมาก เตือนก่อนนะว่าอย่าชิมก่อนทำเพราะจะไม่อยากวาดแต่จะอยากกินอย่างเดียว ร้านแกงหอมเนี่ยจะอยู่ด้านหลังโรงแรม Treetara ส่วนเวลาเปิดปิดก็ตามนี้เลย